สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tarot Vibes นะคะ Channel นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ครั้งนี้ผู้อ่านก็เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆในช่วงของการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ สำหรับ เดือนธันวาคม เอ่อ สำหรับเดือนมิถุนายนจนถึงธันวาคมนะคะ ครึ่งปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันว่าเพื่อนๆของผู้อ่านนั้นอ่าแน่นอนนะคะ ต้องขอพูดอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงจังหวะของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้อ่านเคยพูดไปแล้วว่าดาวเสาร์ย้ายออกจากราศีของคุณนะคะ เข้าไปสู่ราศีมีนตอนนี้ก็เต็มตัวแล้ว ที่ราศีของชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรค หลุดพ้นจากเคราะห์กรรม หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากปัญหา หลุดพ้นจากความคือวิบากกรรมต่างๆ คุณหลุดพ้นแถมดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สิบสาม ทุกคนก็รู้ดีว่าดาวพฤหัสนั้นใบนี้เปรียบเสมือนดาวพระเคราะห์ดาวพระครูใหญ่ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญว่าจะเป็นความสำเร็จนะคะ ผู้ใหญ่หนุนนะคะ การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ สู่ จากสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกแย่จนประสบความสำเร็จไปได้นั้นกลับมาอีกครั้งในครั้งหนึ่งที่ตอนนี้ได้ย่างกรายเข้ามาทับตัวหรือมาสถิตนะคะ ในตำแหน่งของชาวราศีกุมลัคนากุมเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงจังหวะครึ่งปีหลังนี้นะคะ หลังจากดาวเสาร์ย้ายแล้วครึ่งปีหลังคุณจะเจออะไรบ้างและเป็นอย่างไร ใบแรกได้ไพ่ หนึ่งถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนอะไรใครจำได้ไหมคะนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนของการรับสาร ข่าวสาร ข่าวดีจากทางไกล ข่าวสารจากทางไกลนะ พลังงานดีๆจากจักรวาลที่เขาต้องการจะมอบให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจอันใหม่ การขึ้นบ้านใหม่ การได้รับอะไรใหม่ๆ การได้รับผลประโยชน์รูปแบบใหม่ การได้รับมรดกต่างๆ อะไรต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษได้ยกให้เพื่อให้คุณนั้นได้ไปต่อยอดนะคะ หรือการสร้างธุรกิจใหม่ๆกับคนรักกับครอบครัว การเปิดธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ เกี่ยวกับเครื่องดื่ม เกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำได้หมดเลย ที่อะไรเกี่ยวกับน้ำได้หมดเลยนะคะ หรือธุรกิจที่มันเกี่ยวกับสิ่งทอได้หมดเลยเหมือนกัน นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันจะให้โชคลาภนะ ที่มันจะหล่นมาสู่มือของชาวราศีกุมลัคนากุมแบบง่ายๆเนี่ย หรือเปิดธุรกิจเกี่ยวกับด้านบริการนะคะ สปาร้านอาหารนะ ขาย สปาขายธูปหอม ขายเทียนหอม ขาย น้ำหอมนะคะ ขายพวกงานบริการก็จะเป็น พวกบริการทางด้านสระว่ายน้ำ ทางด้านเช่า เช่าก็ได้นะคะ เช่าบ้าน เช่า คอนโด เช่าร้านค้านะคะ เช่าพูลวิลล่านะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอย่างเงี้ยค่ะ คือได้หมดเลย เกี่ยวกับน้ำ งานบริการเกี่ยวกับน้ำได้หมดเลย ซึ่งสิ่งเนี้ยเป็น เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ทางไกลจากไหนนี่เลยมาจากมฤตยู ก็คือ The Fool คือการเริ่มต้น คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ได้ลองทำ ได้ท้าทาย ทำ ทำสิ่งไม่เคยทำ ท้าทายความสามารถ เปิดโอกาสให้กับชีวิต รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ออกจากจุดเซฟโซน มุ่งหน้าหาความสำเร็จ ก้าวย่างอย่างมีประสิทธิภาพ มีคู่หู มีคู่กาย คุณจะเจอเพื่อนระหว่างทาง คุณจะเจอคนระหว่างทาง คุณจะเจอคนที่เขาให้ข้อมูล ให้ ให้ไกด์ไลน์ ให้อะไรคุณเป็นอย่างดีนะ เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีกุมมันเกิดการเริ่มต้นที่ดี คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีเงินก้อนใหม่ มีรายได้เข้ามาใหม่ๆ ได้หยิบจับอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ นี่คือแค่เบื้องต้นเองนะคะนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่หกมาเลยในเรื่องของการงาน โอ้โห ลุย ท้าทายความสามารถออกไปหาความสำเร็จ และนำความสำเร็จกลับมาให้ตัวคุณเอง กลับมาให้องค์กร กลับมาให้แฟน กลับมาให้คนรัก กลับมาให้ครอบครัว ไปสร้างธุรกิจกลับมาก็มีความสำเร็จ ไปหาลูกค้ากลับมาก็ได้เซ็นสัญญากลับ ไปสมัครงานกลับมาก็มีคนเรียกไปสัมภาษณ์และได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ เดินทางไปทำโปรเจกต์ที่ไหน ไปต่างประเทศ หรือไปเรียนต่อ ไปทำอะไรแล้วแต่กลับมาก็กลับมาพร้อมความเห็นไหมคะ เดินทางกลับมาพร้อมความสำเร็จ กลับมาพร้อมด้วยพวงมาลัย ไม่ใช่สำเร็จธรรมดา สำเร็จแบบมีคุณภาพ สำเร็จแบบมีศักยภาพ สำเร็จแบบมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนต้อนรับเป็นที่ยอมรับ เป็นที่รู้จักขององค์กรเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องนะคะ คุณไปแบบสง่างาม กลับมาอย่างสง่างามนะคะ คุณเริ่มทำอะไรแล้ว คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ ผู้อ่านพูดแค่นี้ในเรื่องของการงาน คุณจะมีคนสนับสนุน มีคนเปิดทาง มีคนบุกบุกเบิกทางให้ประสบความสำเร็จ มีคนสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ใครทำธุรกิจ ทำงานอยู่ คุณจะมีคนที่เขาคอยดูแล คอยผลักข้างหลังคุณ คอยผลักดัน คอยเป็นไกด์นำทาง ไกด์แนวทาง คอยเป็นคน อ่า เขาเรียกปูพรมให้คุณเดิน คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ต้องเรียกว่าชาวราศีกุมและเป็นคนที่มีความอดทนสูง เป็นคนมีหยินหยางในตัว เป็นคนที่มีความคิด มีสติที่ดี มี มีปัญญาที่ดี เป็นคนที่อยู่ใกล้ใคร ใครๆเขาก็รักชาวราศีกุม เพราะเป็นคนขยัน เป็นคนรู้วิธีการแก้ปัญหา เป็นคนที่เอาปัญหาอุปสรรคอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็คือขึ้นก็ตาม เจอเรื่องราวร้ายๆในชีวิต เจอเรื่องแย่ในชีวิต คุณสามารถที่จะขจัดปัญหา เป็นนักเจรจาต่อรอง แก้ไขปัญหาที่ดี เห็นไหมคะ สิงโตเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่จะเราสามารถควบคุมอะไรมันได้ แต่คุณมีสติมีและปัญญา คุณใช้สติและปัญญาของคุณในตัวคุณเองในการที่จะกล่อมเกลาให้สิงโตนั้นอยู่ภายใต้อำนาจ อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ นั่นหมายความว่าตัวคุณเองนะคะ ในช่วงจังหวะครึ่งปีหลัง คุณจะต้องใช้จิตวิญญาณ ใช้เซนส์ที่คุณมี ใช้พลังที่คุณมีในการแก้ไขปัญหานำทางชีวิตเชื่อเซนส์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ เซนส์ของคุณไม่ว่าจะเกิดจากการรู้สึกนึกเห็นรู้จักการฝันจากการมีมีเซนส์มีอะไรก็แล้วแต่ เวลาจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเซนส์ของคุณมันจะค่อนข้างแม่น นั่นหมายความว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเข้าข้างและคอยปกป้อง คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ เพื่อให้คุณนั้นหลุดพ้นจากปัญหานะคะ อย่างที่บอกนี่ไงคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่โต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใหญ่ในพลังงานของจักรวาล พระครูใหญ่คอยปกป้องคุ้มครองคือดาวพฤหัส ดาวพระครูใหญ่ ช่วงจังหวะ ของครึ่งปีหลังชาวราศีกุมภ์คุณต้องพยายามที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากขึ้น เพิ่ม skill ในการทำงาน เพิ่ม skill ทางด้านการทำการตลาด การทำธุรกิจ อะไรก็ตามที่มันมีความเชื่อมโยงที่ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นประสบความสำเร็จ ความรู้ความสามารถ การแสวงหา การออกไปหา การไปเจาะสถานที่ไปดูการตลาดจริง ไปดูสถานที่จริง ออกเดินทางไปหาสิ่งที่มันจะตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงาน การเรียนความรู้ไปหาหมดเลย เพราะมันจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ตัวคุณนั้นก้าวย่างหรือมีโอกาสได้รับโอกาสอื่นๆจากผู้ใหญ่ เพราะจริงๆไพ่ใบนี้มันก็คือไพ่การที่กลับมาเพื่อมารับโอกาสด้วยซ้ำนะคะ ผู้ใหญ่ที่เขาที่จะไม่ว่าคุณเจอปัญหาอยู่คุณจะมีคนที่เขาคอยให้ความช่วยเหลือนะคอยเปิดทางให้คอยแก้ปัญหาให้และให้โอกาสของคุณในการที่จะได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับได้เลื่อนตำแหน่งได้สวัสดิการได้ค่าตำแหน่งได้ค่าเดินทางได้ยานพาหนะเป็นคู่กายได้สิ่งดีๆของล้ำค่านะเพราะคุณทำโปรเจกต์ของเขาให้สำเร็จนะคะคุณทำงานได้ตามเป้าหมายสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณจะได้ของรางวัลเป็นชิ้นใหญ่เป็นค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นบ้านค่าสวัสดิการบ้านรถอะไรต่างๆม้าอะไรต่างๆที่คุณมีโอกาสจะได้คุณจะได้ เห็นไหมคะไพ่ในนี้มันมันมาตอบรับตอบโจทย์ไพ่ Page of Pentacles คือการเริ่มต้น คุณเป็นคนที่เริ่มต้นได้ดีและจงรักษาการเริ่มต้นนั้นมาให้ได้โดยเฉพาะการเริ่มต้นทำธุรกิจถ้าคุณอยู่ในระหว่างการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจคุณมาถูกทางแล้วเริ่มต้นให้ดีวางแผนการเงินให้ดีต้องมีเงินสำรองนะคะไพ่ใบนี้คือเงินสำรองไพ่ใบนี้คือการที่คุณกำลังมองคุณกำลังจะวิเคราะห์คุณกำลังจะวางแผนนะคะแต่ถามว่าคุณมีคนอุปถัมภ์จะมีคนเข้ามาช่วยไหมมีไพ่ใบนี้ตำแหน่งที่แปดและตำแหน่งที่สี่นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้าหยิบยื่นเข้ามาช่วยคุณลงทุนเข้ามาช่วยคุณแก้ไขปัญหา เข้ามาช่วยคุณในการดูแลธุรกิจทำธุรกิจหรือลงทุนด้วยกัน เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำธุรกิจไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เข้ามาเพื่อทำให้เปิดให้ชาวราศีกุมนั้นมีทางออกในการใช้ชีวิตในการทำธุรกิจ ในการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จนได้สวัสดิการต่างๆ นานามากมายสุขสบายทั้งครอบครัววงตระกูล มีเงินเกษียณกินแบบ บางคนเพิ่งจบกันเพิ่งจะได้เกษียณตัวเองได้เงินก้อนเดือน ห้าหมื่น หกหมื่น เป็นแสนบางคนก็มีแบบนั้น ชีวิตบั้นปลายคือสุขสบายมากเห็นไหมคะไพ่ถ้วยใบนี้นั่นหมายความว่าครึ่งปีหลังไปของชาวราศี กุมลัคนากุมคุณไม่มีทางลำบากเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ใช้ชีวิตแบบอย่างเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบราบรื่นมีเงินก็ทำธุรกิจเอาไว้กินยามแก่หรือมีเงินไว้กินนอนกินยามแก่สุขสบายคอยแค่รับเงินเข้าบัญชีเห็นไหมคะคอยรับเงินเข้าบัญชีตลอดเวลาโดยไม่เหนื่อยเงินของเราแค่แบมือไว้ก็มีคนเอาซองมาให้เราผ่านมือเรานะคะภายใต้ร่มเงาของเราก็มีในส่วนของน้ำเย็นสุขสบายตลอดเวลาไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆนี่คือชาวราศีกุมช่วงจังหวะครึ่งปีหลังเป็นต้นไปดวงคุณเต็มตัวสบายนะคะเรื่องการเงินไม่ต้องพูดถึงราชินีถือเหรียญขนาดนี้นะคะ Page of Pentacles มาขนาดนี้นั่นหมายความว่าถ้าคุณค้าขายอะไรหยิบจับอะไรทำธุรกิจอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะช่วงนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นในการเก็บเงินเก็บหลักหมื่น ถ้าเป็นเด็กถือเหรียญก็คือเหมือนเก็บหลักหมื่นจะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเป็นหลักแสนหลักล้านในอนาคตต่อไปแน่นอนนะคะธุรกิจของคุณจะปังเป็นที่รู้จักแต่สิ่งหนึ่งที่ ชาวราศีกุมไม่เคยที่จะเอาออกไปได้เลยคือสภาวะความเครียดเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากเป็นคนที่คิดกังวลเป็นคนที่คิดโน่นนี่นั่นตลอดเวลานอนไม่ค่อยหลับคิดไปไกลคิดไปต่างๆนานาคิดคิดในเรื่องลบนะคะคิดว่าแบบว่าเอ๊ะเรากำลังอยู่ในจุดที่แบบจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือไหมเราจะอันตรายไหมเราจะแย่ไหมเราจะผ่านพ้นเรื่องราวแย่ๆนี้ไปได้ไหมบอกเลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปกังวลใดๆปัญหาอุปสรรคคุณได้ไพ่ใบใหญ่อย่างดาวพฤหัสนะคะ The Fool ดาวมฤตยูนะคะ Strength ไพ่ราศีสิงห์ราศีสิงห์นี่เป็นตัวแทนของความเป็นผู้นำอยู่แล้วไพ่ Wheel of Fortune เป็นตัวแทนของดาวครูใหญ่อยู่แล้ว The Fool ก็เป็นดาวมฤตยูที่ปัญหามันยังอีกยาวไกลมันยังมาไม่ถึงหรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่คุณคิดมากไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องมองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณจะมีคนเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การอุปถัมภ์คอยหยิบยื่น เขาเรียกว่าโน่นนี่นั่นให้คุณผ่านพ้นช่วงจังหวะแย่ๆไปได้แน่นอนนะปัญหาอุปสรรคมันมีน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ชาวราศีกุมของผู้อ่านนั้นเครียดหรืออะไรสำเร็จแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจอย่าลืมนะที่ผู้อ่านพูดตั้งแต่ต้นในเรื่องของการทำธุรกิจ คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ ส่วนถ้ามองในเรื่องราวของครอบครัว อ่ะ ช่วงครึ่งปีหลังต้องบอกว่าใครถ้ายังไม่พร้อม คนที่มีครอบครัวนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แฟนทำงานทุกวัน ทำงานทุกเดือน หาเงินเก็บเงินเพื่อที่จะเอาไว้ให้คุณในการดูแลตัวเองครอบครัว ถ้าคุณพร้อมในเรื่องของมีบุตร มีการตั้งครรภ์ เตรียมตัวเป็นแม่ เป็นภรรยาที่ดี ก็มีโอกาสนะ ที่จะมีการได้ตั้งครรภ์นะ มีโอกาสได้ลูกมาหนึ่งคนเชยชมเป็นเด็ก อาจจะเป็นเด็กผู้ชายก็ได้ นะคะ เป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กเลี้ยงง่าย เป็นเด็กที่แบบว่าเพื่อทำให้พ่อแม่มีความสุข คุณอาจจะเจอแบบนั้นนะ ใครที่รออะไรมายาวๆ รออะไรมานานๆ คราวนี้แหละ เพราะฉะนั้นดูแลจิตใจตัวเองให้ดี อย่าไปเครียด และอย่าไปกังวล เพื่อให้เรานั้นมีสุขภาพจิตที่ดีเตรียมตัวรับ และยิ่งเป็นช่วงจังหวะเนี้ย ชาวราศีกุมดาวพฤหัสเข้ามาสถิตอยู่ในราศี อ่า อยู่ใน อยู่ในราศีของคุณตอนนี้ ต้องบอกว่านะคะ ถ้าคุณมีครอบครัวตอนนี้ มีบุตรตอนนี้บอกเลยว่าให้คุณในเรื่องของความสำเร็จโชคลาภเงินทองมากมายมหาศาล นะคะ คุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนานาต่างๆนานาไปได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสด ต้องบอกว่าโอ้โห ช่วงจังหวะนี้คู่ครองมาแบบ มาเต็มเลย มาเต็มเลย คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้น่าจะมากกว่าสามคน แต่คนที่ถูกใจผู้อ่านมองว่าน่าจะมีอยู่คนสองคน คนที่รักคุณจริงๆ รักแบบไม่มีเงื่อนไขจะมีอยู่หนึ่งคน เป็น นะคะ ราชาถ้วยและ Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นคุณเจอคู่แน่นอน และคู่คนนี้ของคุณน่ะ เขาพร้อมจะดูแล เขาพร้อมที่จะ support เขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ เป็นคนมาจากไหน เป็นคนมาจากทางต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติก็ได้ เป็นต่างชาติก็ได้ ไม่เป็นต่างชาติก็ได้ ไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน เป็นคนมาทำงานด้วยกัน เจอกันผ่านการทำงาน เจอกันผ่านการทำธุรกิจ การประสานงานต่างๆ การเดินทางท่องเที่ยวเป็นไปได้หมด อาจจะแม้กระทั่งแบบเป็นทั้งชาวราศีสิงห์ เป็นชาว เอ่อ เป็นคนทางไกล มีดาวพฤหัส อาจจะเป็นคนทำงานทางด้านเกี่ยวกับวิทยากร คนให้ความรู้ ทำงานสื่อออนไลน์ เทคโนโลยีต่างๆ เป็นคนทำระบบคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี เป็นคนทำเกี่ยวกับ ไอ ที เป็นไปได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นแล้วก็เป็นธุรกิจของครอบครัวใหญ่ด้วย เป็นกงสีด้วย คุณมีโอกาสได้เจอแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเป็นคู่แท้ไหม อันนี้จริงๆก็การันตีเรื่องคู่แท้นะ มันเป็นช่วงของโชคชะตาที่มันมีการเปลี่ยน มันทำให้ใครก็ตามที่โสดอยู่ช่วงเนี้ย ของชาวราศีกุมมีโอกาสได้เจอคู่ครอง นะคะ และเจอในช่วงจังหวะนี้เลย ช่วงครึ่ง ครึ่งปีหลังนี่เลย และอาจจะยิงยาวไปจนถึงเดือนพฤษภา คุณมีโอกาสได้เจอคู่ นะคะ และเป็นคู่ที่ เขาเรียกว่าเจอกันแล้วคือสามารถเป็นคู่ครองแบบแต่งงานกันอยู่ด้วยกันมีครอบครัวสร้างครอบครัวได้เลยเป็นแบบนั้น นะคะ ส่วนถ้ามองเป็นในเรื่องของรายเดือนแล้วอ่ะเรามาได้กันรายเดือนกัน รายเดือนเนี่ยต้องบอกว่านะคะ ช่วงจังหวะเดือนมิถุนากรกฎาที่จะถึงเนี่ยต้องบอกว่า ดวงเด่น โอกาสใหญ่เปิดทาง ผู้ใหญ่ให้คุณ โชคชะตาพลิกผันตั้งแต่ครึ่งปีหลังไป ทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่ดี มีโอกาสได้รับงานที่ดี มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปเรียนต่อปริญญาโท มีโอกาสได้เรียนต่อปริญญาเอก มีโอกาสได้เรียนภาษาต่างประเทศไปต่างประเทศนะคะ ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะ ได้เปิดธุรกิจทำธุรกิจใหม่ๆ พอมาถึงกรกฎาเข้าสู่สิงหา คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเงินก้อนธรรมดา มีโอกาสได้ลงทุนทำธุรกิจ มีคนเข้ามาสนับสนุน มีคนมาสู่ขอ มีคนนำเงินนำข้าวของ อ่า ความพึงพอใจมาให้ คุณมีโอกาสได้ดูแลตัวเอง ได้ไปทำความสวยความงามไปเสริมบุคลิกภาพ ดูแลตัวเองต่างๆนานา ได้ของมีค่าเข้ามาชื่นชม หรืออาจจะมีโอกาสเขาเรียกว่าได้เริ่มต้น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ทำอะไรดีๆเป็นของตัวเองในช่วงจังหวะเดือนกรกฎาและสิงหานี้นะคะ ส่วนเข้ามาในเดือนกันยาและตุลา ช่วงจังหวะนี้บอกเลยใครทำธุรกิจ ธุรกิจของคุณเริ่มมี connection เริ่มอยู่ตัว เริ่มสร้างเม็ดเงินมากมายมหาศาลนะคะ แล้วก็คุณจะมีได้ partner ด้วยนะ ได้ partner มีคนมาเสนอร่วมลงทุนต่างๆ มีคนเข้ามาต่างๆนานา ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า สิ่งต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะผ่านไปได้ และเดือนนั้นอาจจะเป็นเดือนที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งอีกรอบนึง หากคุณพลาดในช่วงเดือนมิถุนายนไป มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่ เรียกว่าพลิกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ของชีวิต เพราะฉะนั้นครึ่งครึ่งปีหลังเป็นครึ่งที่ชาวเพื่อนๆชาวราศีกุมนั้นจะต้องที่จะเขาเรียกว่าดูแลตัวเองให้ดีๆ คอยพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองนั้นมี เอ่อ มีศักยภาพ แล้วก็มีคุณภาพให้เป็นที่น่าเชื่อถือและที่น่ายอมรับขององค์กรของหัวหน้าเจ้านาย เพราะคุณจะถูกหัวหน้าเจ้านายเนี่ยผลักดันและคอยส่งเสริมคุณในช่วงจังหวะเกือบปลายปีนี้นะคะ ส่วนช่วงปีใหม่นะ มันอาจจะแม้ว่ามันจะได้ไพ่เดอะมูนนะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ยเหนื่อย ทำงานมาทั้งปีรู้สึกเหนื่อย รู้สึกอะไร ก็สามารถพักผ่อนได้ ไม่ต้องไปกังวลอะไร อะไรที่เราคิดไว้มุ่งหวังไว้เยอะ ก็ไม่อยากให้ไปซีเรียสกับสิ่งสิ่งนั้นอย่างที่บอกอ่ะ ชาวราศีกุมคุณเป็นคนค่อนข้างซีเรียส ค่อนข้างเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปเครียด อย่าไปอะไรกับมันมากนัก ปล่อยวาง มีโอกาสให้ไปทำบุญ มีโอกาสให้ไปนั่งฟังธรรม มีโอกาสได้ไป ไปไหว้ ไปไหว้พระขอพรต่างๆ ทำบุญตามสถานที่ช่วงปีใหม่ เป็นช่วงที่ปลดปล่อย ไม่ต้องไปเครียดนะคะเพื่อนๆ อะไรก็ตามที่เราผิดหวัง เราไม่สามารถแก้ไขมันได้ ก็ให้มุ่งหน้าไปทำอย่างอื่นที่เรามองว่ามันจะประสบความสำเร็จอะไรได้มากกว่า นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะโดยภาพรวมต้องบอกว่าชาวราศีกุมของผู้อ่านนั้นเยี่ยมดีอยู่แล้วจงเดินหน้าทำธุรกิจและเตรียมตัวรับข่าวดีรับเงินก้อนเข้ามาทุกเดือนมีรายรับมีรายได้เข้ามามีคนอุปถัมภ์นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้เพื่อนนั้นประสบ รู้สึกดีใจแล้วก็มองเห็นถึงความสำเร็จของตัวเองแล้วก็มุ่งหน้านะคะทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ให้สำเร็จนะอย่ายอมแพ้นะคะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้อ่านเรามาเจอกันคลิปหน้าแน่นอนสำหรับวันนี้ผู้อ่านลาไปก่อนสวัสดีค่ะ